พระคู่พระบารมีศรีสยาม ดังพระนามสิริกิติ์องค์มิ่งขวัญ เฉลิมราชครองรัฐเคียงราชัน เป็นมิ่งขวัญปิ่นหทัยในใจชน พระเสด็จเคียงคู่ภูวนาถภูมิพลมหาราชทุกแห่งหน สรรพสุขก่อเกื้อเพื่อปวงชน ใต้เบื้องบาทยุคนราชร่มเย็น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัท JSL Global Media จำกัดและบริษัทในเครือ
สนับสนุนโดย ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน ธนาคารกสิกรไทย เครื่องดื่มฉลาม สีโฟร์ซีซั่นจาก TOA
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งเสียงเพลงและมิตรภาพในรายการจันทร์พันดาว ยินดีต้อนรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามนะครับวันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ตามนะครับเครื่องดื่มฉลามมอบขวัญถุงให้ก่อนเลยท่านละ 5,000 บาท และรายการของเรานะครับยังสนับสนุนเงินรางวัลสูงสุดถึง 1 ล้านบาท
วันนี้
ครับ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องอารัมภบทเยอะแยะ
ครับ
เพราะแขกที่มารับเชิญของเราต้องบอกว่า ขวัญใจพี่
เจอเขาทุกครั้งใครอยู่ใกล้เขาต้องรักเขาตลอดเลย
ใช่
เป็นอย่างนั้นคุณบอลเชิญยิ้มและน้าค่อมชวนชื่น
พูดก็พูดนะอากาศลดแอร์หน่อยครับ
ทำไม
พี่ชายผม ฟันออกปากเลยครับ ฟันกูเหมือน ถามผล
ถามผลงานกันก่อนนะฮะน้าค่อมหมูตอนนี้มีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามน้าค่อมบ้างครับ
โอ้เยอะมากนี่กำลังจะ on air จอเข้ามาเลยรักคุณเท่าช้าง แล้วก็โหดมันฮา แล้วก็จะต่อรักคุณเท่าช้างก็จะเป็นอะไรบุษบาท่าเรืออุ้ยไม่ค่อยมีงานเลยเล่นไม่หวัดไม่ไหว
บอลเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างลูก
พี่บอล
เยอะ
เป็นไงบ้างครับ
on air อยู่ครับล่ารักสุดขอบฟ้า
เป็นไง
แล้วก็โหดมันฮา
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับทั้งสองท่านก็มาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตนี่ไงบอกเลยนะว่า ก่อนที่ทั้งสองท่านจะมีความสุขแบบนี้ก็ต้องผ่านความทุกข์มาแล้วทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับตราบใดที่ตะวันยังขึ้นอยู่รับรองถ้าเรายังสู้ชีวิตต่อไปนะครับผมเชื่อว่านักสู้ชีวิตทุกท่านก็จะมีความสุขและรอยยิ้มเหมือนน้าค่อมแล้วก็พี่บอลในวันนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับเอาละครับไปชมเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกกันก่อนเลยครับ
ผมนายปัทพงศ์ปัญญาวิชาชื่อเล่นชื่อนุกอายุ 26 ปีเป็นผัวครับ
หนูนางสาวสุภาพรตุ้ยวงศ์ชื่อเล่นชื่อนิ่มอายุ 22 ปีเป็นเมียค่ะ
พวกเราสองคนคือนุกนิ่มผัวเมียเจ้าเจียงไฮ้
เจ้า
พวกเราสองคนมีอาชีพจับกุ้งครับ ด้านหลังนี้เป็นที่ทำงานของพวกเราสองคนครับหนองน้ำในหมู่บ้านครับผมกุ้งที่พวกเราจับนะครับเป็นกุ้งฝอยนะครับกุ้งที่เขามาทำกุ้งเต้นกันนะครับตอนนี้ปัญหาที่ประสบอยู่นะครับหนองน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับทุ่งนามันอยู่ด้านบนแล้วเขาใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีครับแล้วฝนก็ตกลงมา แล้วสารเคมีอะไรก็ลงมาอยู่ที่หนองน้ำกุ้งก็ไม่ค่อยจะขยายพันธุ์ตอนที่ผมอายุ 16เลยครับพี่แม่ผมก็ตายครับพ่อผมก็มีแฟนใหม่นะฮะผมรู้สึกว่าตัวเองจะมีเป็นเด็กมีปัญหาแน่นอนนะครับมีงานประจำปีเนี่ยตีกันทุกวันตอนนั้นมีเรื่องกันแบบขั้นร้ายแรงที่สุดผมเอาไม้ไปฟาดปาก ใครก็ไม่รู้นะจนเขานอนโรงพยาบาลเย็บนะครับค่อนข้างจะสาหัสนะครับผมก็รู้สึกว่าอุ้ยเราสงสารเขาเอาไปมามันก็คงไม่ใช่แนวของเราแล้ว <laughs> ก็เลยไปสมัครทหาร2 ปีทหารนะครับเขาสอนให้ ควายเป็นคนบางทีก็สอนคนเป็นควายควายเป็นคนเพราะว่าจากคนที่ว่าไม่รู้อะไรสักอย่างจะได้รู้จากคนเป็นควายจากคนที่อ่อนแอ แล้วฝึกให้ทนเหมือนควายเพราะผมปลดประจำการมาจากทหารนะครับจนผมมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับคือแฟนผมนั่นเองนะฮะท่านนี้ลูกของผมเองครับท่านนี้เป็นพ่อตาผมครับท่านนี้เป็นแม่ยายผมครับ
ลูกเขยของฉันคนนี้ก็เป็นคนดีช่วยกันทำมาหากิน
แฟนหนูคนนี้เขาก็ดีค่ะเขารักเราแล้วก็ช่วยเราทุกอย่าง
ขอบใจจัดหนักที่เอามีตัวน้อยๆให้เราขอบคุณที่บักเกยละกันในยามลำบากสุภาษิตที่มาจากใจผมมีอยู่ว่าอยู่บ้านแม่ยายอย่านิ่งดูดายถ้าซ่อมหลังคาได้ก็รีบทำตอนนี้ลูกเห็บลงจนหลังคาพังหมดแล้วครับตอนนี้แผ่นดินไหวบ่อยตัวผมไม่กลัวหรอกครับผมกลัวลูกผมมากกว่าครับผมกับเมียจะสู้ให้เต็มที่ครับสู้
ขอต้อนรับคุณปัทพงศ์ปัญญาวิชาหรือคุณนุกกับคุณสุภาพรตุ้ยวงศ์หรือคุณนิ่มหมายเลข 17 ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
อยู่บ้านแม่ยายอย่านิ่งดูดายถ้าซ่อมหลังคาได้ก็รีบทำครับ
ก็เรียกว่าวันเนี้ย สู้ชีวิตอยู่แล้ว
สู้ชีวิตอยู่แล้วครับ
วันนี้อะไรก็ได้ขอทำให้กับแม่ยาย
ให้กับครอบครัวของเมียดีกว่าครับ
เป็นอย่างนั้น
ครับผม
เขาต้องขออนุญาตถามหน่อยเมื่อวัยรุ่นทำไมจะต้องคิดว่าตัวเองเป็นเด็กมีปัญหา
ก็เห็นทุกรายครับ
อ๋อคือพ่อแม่เลิกกัน
ครับ
พ่อแม่เลิกกันหรือแม่เสียชีวิตพ่อมีเมียใหม่ มีเป็นเด็กมีปัญหาแล้วต้องมีปัญหาแล้วหาเรื่องแล้ว
มีปัญหาแล้ว เราก็หนีออกจากบ้านมาอยู่กับเพื่อนเวลามีอะไรก็กินดื่มดื่มกินกินเมาแล้วซ่าซ่าอะไรก็มองหน้ากันก็
ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวยกตัวอย่างเมื่อก่อนจะตีกันทำไง
สมมุตินะครับ
เดี๋ยวอย่าสมมุติกับพี่ดีกว่าสมมุติกับพี่ยงเนี่ย มานี่เลยมาเลยสมมุติกับพี่ยง
เดี๋ยว
อย่า
สวัสดีครับ
อันไหนลองดู
ทุกคำที่ผมพูดออกไปคือว่าผมสมมุตินะครับครับ
ครับ
สมมติพี่ยงเดินผ่านมา เฮ้ย คิงพอหน้าหายยัง ครับ
ผมจะเศร้าตอนไหนครับ
เดี๋ยวสิรอแป๊บนึง
ผมนึกว่าสตาร์ทแล้วเอาเลย
เออ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวเศร้า
อ๋อ
เขาเพิ่งเริ่มต้นคนบ้าอะไรออกมาเศร้าเลย
นี่อุตส่าห์เอายาหม่องทาตาแล้วนะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องสมัยก่อนสมัยเด็กๆไอตอนมีเรื่องเรากำลังแบบสนุกเรามัน
สมัยก่อนครับครับ สนุกบ้ามัน
เพื่อน ตีรันฟันแทงเอาเราเท่
ครับ
ไปอย่างนั้นเราคิดว่าเราอยากสร้างชื่อเสียงแบบนั้นแต่พอเราได้มารู้ว่าผลกระทบที่เขาเจอ
เท่ ครับ
จากเราความรู้สึกของนุกในตอนนั้นเป็นยังไง
ครับ โอ้เราทำเกินอย่างนี้เลยเหรอพ่อแม่เขาก็ไปเฝ้าโรงพยาบาลก็พ่อแม่เขาต้องลางาน ไปเฝ้าที่โรงพยาบาล ครับผมก็เห็นใจถ้าเผื่อเป็นเราบ้างล่ะ มันก็ต้องเดือดร้อนพ่อเราอีกครับ
ก็คือเลิกเลย
ครับผม
วันนี้นุกคนใหม่คนนี้เป็นยังไง
เขาให้ความรักทุกคนนะเขาจะเน้นที่ความรักมาก่อน ความรักความรับผิดชอบในตัวเขาสูงมากค่ะ
นิ่มมีอะไรอยากจะบอกนุกบ้าง
ฮักต่อเนอร์ <laughs> ฮักนักๆเลยเจ้าขอบคุณ สำหรับป้าใจคนนี้นะเจ้าป้าใจคนนี้ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขาละ ก็ขอบคุณที่สู้มาด้วยกัน ขอบคุณเจ้า <laughs>
สำหรับนุกล่ะ
ขอบคุณ ที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด แม่ยามจะ ตุก แม่ยามจะมี แต่จะได้ตัวก็อยู่ข้างเปิ้นมาตลอด จะขอเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างกันตลอดไป แล้วขอบคุณ ป่อขอบคุณแม่ ขอบคุณป่อของผมกับแม่ของนิ่มพ่อของนิ่ม ที่ทำให้ผมเขาเกิดมาสองคนได้มาปะกัน ครับ
ต้องหอมไหมอ่ะ
เอาเร็ว
หนึ่งสองสามหอมเลย เออ ลูกลูกไป
เอาล่ะ จะร้องเพลงอะไรครับนุกกับนิ่ม
ภูมิแพ้กทมครับ
ภูมิแพ้กรุงเทพครับเชิญครับ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไปพี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่ หรอกนะ ไม่ได้มาพลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เลยต้องแพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน เอ้าอีกรอบหนึ่ง เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
สุดยอด
ไม่เจอต้องนานเลยนะเพราะอีทโปงลาง
ถามน้าค่อมดีกว่าฮะเป็นยังไงครับได้ฟังเรื่องราวของน้องนุกกับน้องนิ่มครับน้าค่อมครับเป็นไงบ้าง
ผมตั้งใจมาร้องไห้เต็มที่
แล้วทำไมอ่ะ
ผมมาคิดแล้วมาดูตลกหกฉากแล้วดูอะไร ประวัติเขาดีเขาเป็นคนสู้ชีวิตนะครับ
ชีวิตใคร
ชีวิตกูนี่แหละ
ชีวิตเขาสิ
วาสนาคุณดีที่ได้เมียอย่างนี้
ครับ
คุณได้พ่อตาดีแม่ยายดี
ครับ
ประวัติคุณนี่มันเศร้าจากนักเลงกลายเป็นคนดีเพื่อนคบได้แต่คบเผินๆไม่มีใครรักเราจริงเท่ากับพ่อกับแม่หรอกครับ
ลูกกลับบ้านอย่างตอนนี้
ยังไม่กลับครับติด นึกไม่เป็น เอาเป็นว่าก็ โอเคนะครับร้องเมียร้องดีมากผัวก็ร้องดีแต่เกลียดท่าเต้นครับ เมียร้องเพลงดีมากครับผมชอบครับ
ขอบคุณครับนะครับ พี่บอล เป็นไงพี่
ถือว่าเป็นคู่แฟนที่น่ารักนะ
ครับ
เขาเรียกว่าน่าชื่นอกตม
ครับ
ออกมาให้คนดูมีความสุขแต่ภายในใจเขาเนี่ยมีความทุกข์
ครับ
ใช่ไหมถ้าเขารวยจริงเขาคงไม่มาออกรายการนี้หรอก เป็นครอบครัวที่วัยรุ่นที่กำลังแบบว่ามีความมุมานะ เขาเรียกฝ่าฟันไปด้วยกันอุปสรรคไปด้วยกัน
ต้องสู้
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนอย่างครอบครัวน้าค่อมมาก่อนก็กับแม่เอ๋เป็นไง
ก็ไม่มีอะไรครับ
แล้วทุกวันนี้
ก็ไม่มีอะไรครับ ขำอะไร โอ้ แก่ปูนนี้นะดูหิ้วกระเป๋าดิ ไฟออกจากบ้านขนตานี่ดัดเป็นวันนุ้ย แม่รักก็
ถือว่าโอเคครับ
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้คู่นี้นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
พี่เอกครับเป็นยังไงบ้างครับ
ในการร้องเพลงที่วันนี้ต้องบอกว่าภรรยาเนี่ยร้องเพลงได้ดีทีเดียวแล้วก็เป็นคนงามจัดนักเนอะ
ขอบคุณเจ้า
งามจัดนักแต่นะตัวพ่อใจ มันก็ได้นะแต่ว่ามันก็มีปลิ้นโน้ตบ้างในการร้องแต่ว่าน่ารักขอให้รักครอบครัวรักลูกแล้วก็ดูแลครอบครัวต่อไปครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ เชิญครับพี่ฮายครับ
ก็น่าจะเป็น ผู้เข้าแข่งขันเป็นอะไรที่วัยรุ่นน่ารักน่ารักใสๆจิตใจดีขอให้คุณมีความรักกันอย่างนี้ยืดยาวไปนานๆแล้วก็ดูแลลูกดีๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ฮายครับ เชิญพี่ยงครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องเพลงเนี่ยเพลงเนี่ยจริงๆเลยเป็นเพลงที่ ฟังสบายๆโดยเฉพาะนุกเองเนี่ยเวลาร้องก็เหมือนคล้ายๆพี่ป้างเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
คล้ายๆเสียงคล้ายๆพี่ป้างเหมือนกันเพราะเสียงสไตล์พี่ป้างเขาจะออกแบบเหมือนพูดอะเวลาร้องเขาเหมือนพูดบ่นๆเอาไว้อย่างเงี้ยแต่เสียง นี่มันเสียงดีมากเสียงละเอียดร้องละเอียดแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยก็ขอให้ทั้งคู่รักกันตลอดไปครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยิ่งยงครับ คุณผู้ชมครับชีวิตเราเกิดมานี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง จงใช้สติให้ดีครับ บางสิ่งบางอย่างเราทำแล้วเราแก้ไขได้ บางสิ่งบางอย่างเราทำแล้วเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันได้อีก วันนี้น้องนุ๊ก โชคดี ที่ยังกลับตัวทันเพราะความรักในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบเรื่องราวความรัก ของ ผู้แข่งขันท่านที่สองกันครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
คอยบอกเจ้าแล้ว ว่าเจ้าอย่าเฮ็ดซ้ำนี่ เป็นหยังมาค่านี่
พอได้ยินคำผัวเว้า พอปานกืนความ